สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ เป็นวันพุธที่ สิบหก วันหวยออกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเข้าเดินได้ไหมสำหรับวันนี้นะคะ ปิมเติมเงินเข้าไปที่พอร์ตที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ราคาวิ่งมาถึงเส้นกริดน่าสนนะคะ ซึ่งเป็นโซนของแนวรับนะคะ ถ้าไม่ลงมาก็ไม่เข้านะคะ ไม่ลงมาก็ไม่เข้า rejection ค่อนข้างแรงนะคะ rejection ค่อนข้างแรงที่แนวรับย่อยนี้นะคะ แนวรับย่อยนะอ๋อ ลงมาที่เส้นกริดน่าสนนะคะ อ๋อ แต่ไปแล้วนะคะ กด กดไม่ได้ด้วย กดไม่ติดนะคะ <laughs> แต่อาจจะเป็นโชคดีก็ได้นะคะ เขาลงมาที่เส้นกริดนะ ตอนนี้เวลา สิบหกจุดห้าสาม นะคะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะคะ ปกติการตีแนวของปิมนะคะ จะมองจากระยะไกลก่อนนะคะ แนวที่เป็นแนวโซนเส้นเขียวเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ แนวรับที่ทำให้กราฟเปลี่ยนทิศทางนะคะ แนวรับที่ทำให้กราฟเปลี่ยนทิศทาง โอ้ ถ้าเข้าออเดอร์ได้ก็คงชนะนะเมื่อกี้เนาะ เขามาที่เส้นกริดนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่เข้าแล้วนะคะ เพราะว่าเส้นกริดที่โซนนี้อาจจะหมดแรงซื้อแล้วนะคะ เรารอเลยนะคะจะตีแนวเส้นเขียวก็ต่อเมื่อกราฟวิ่งไปที่แนวรับที่เป็นแนวรับเปลี่ยนทิศทางกราฟนะคะ เปลี่ยนทิศทางกราฟยิ่งลงมาลึกเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ การที่ราคาต่ำลงต่ำลงมามากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งจะสวนซื้อขึ้นนะคะ คนก็ยิ่งจะซื้อเนาะ เหมือนซื้อของอะค่ะ เวลาเราดูตลาดนะคะ เราจะซื้อของ เราชอบซื้อของตอนของราคาถูกนะคะ แท่งเทียนก็เหมือนกัน เวลาเขาขึ้นลงเนี่ย ยิ่งเขาโดนเทลงมาจากแนวรับด้านบนมากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนรอซื้อหรือตั้งการซื้อไว้ด้านล่างนะคะ ดังนั้นปิมถึงรอมักจะรอซื้อที่แนวรับมากกว่านะคะ มากกว่าการซื้อที่แนวต้านนะคะ เพราะว่าชอบของถูกนะคะ ชอบของถูก <laughs> แนวเขียวเป็นแนวรับด้านล่างนะคะ แต่แนวน้ำเงินเป็นแนวรับแนวซ้อนย่อยนะคะ แนวรับย่อย เพราะว่าราคาเผื่อเขาจะลงมาที่แนวรับด้านล่างก็จะใช้เวลานาน แต่ถ้าเห็นแรงชัดเจนว่ามีแรงซื้อเข้าเนี่ย ปิมก็มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้สำหรับเส้นน้ำเงินนะคะ ตอนนี้เทลงมาแล้วนะ เทลงมาแล้วรอเลยนะคะ รอเลย รอเลยใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว โซนนี้เป็นกรอบราคาหนึ่งนะคะ กรอบราคาไซด์เวย์ที่ราคาพักตัวนะคะ น่าสนใจถ้าเขาลงมานะคะ ถ้าน่าสนใจถ้าเขาลงมาที่เส้นกริดไม่ก็เส้นเขียวเราเลยนะ ลงมาไหม โอ้ น่าสนนะคะ ลงเทลงมาแล้วนะคะตอนนี้ ว้าว เส้นกริดน่าสนแล้วนะคะ เพราะว่าแรงสาดลงมาแล้วมี rejection ขึ้นด้วย เอาลงมาอีกรอบนึงหน่อยน้อง อีกรอบนึงค่ะ กริดค่ะ กริด โอเค โอเคค่ะ เป็นเข้าเดอร์ไปแล้วนะคะ แนวนี้เป็นแนวรับนะคะ แนวรับนะ คาดการณ์ว่าน่าจะ มีแรงซื้อผลักขึ้นได้ ลงมาค่อนข้างลึกนะ เป็นราคาที่ปลายไส้เลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนแนวรับนะ แนวรับที่รอคอย โอ้ อย่าลงมาลึกขนาดนี้น้อง <laughs> ลุ้นนะคะ ลุ้น เหลือเวลาอีกสิบวินาทีค่ะ สิบวินาที ขึ้นได้ไหมคะ ที่โซนแนวรับนี้ ห้าวิค่ะ โอเค สวยงามนะคะ สวยงามสำหรับออเดอร์นี้นะคะ สวยงามสำหรับออเดอร์นี้นะ ลงมาที่แนวรับนะคะ ลงมาที่แนวรับนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบนาทีนะคะ ประมาณ สิบนาที ขอเก็บภาพก่อนนะคะ ขอเก็บภาพก่อน รอค่ะ รอให้เขาถึงโซนที่มีการเปลี่ยนทิศทางของแท่งเทียนนะคะ โซนที่มีการเปลี่ยนทิศทางของแท่งเทียน นั่นเป็นโอกาสที่เราจะเข้าออเดอร์แล้วเราจะชนะนะคะ ถ้าหากราคาเขายังไม่ถึง ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้ ดังนั้นความเสี่ยงจะเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปนะคะ ความเสี่ยงจะเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไป พิมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อน เลื่อนไป เลื่อนไปหาแนวรับถัดไปเรื่อยๆ แนวรับถัดไปเรื่อยๆนะคะ บางอย่างต้องให้เวลากับการฝึกฝนนะคะ เราต้องฝึกฝนจนเราเชื่อมั่นในตัวเองว่า การที่เราเข้าออเดอร์แล้วใจไม่สั่นเนี่ย นั่นคือเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ว่าเราสามารถทำได้ ว่าเราสามารถอ่านกราฟได้ดีนะคะ ดังนั้นต้องฝึกตัวเองค่ะ ฝึกทุกวันนะคะ เบื้องต้น เบื้องต้นของ ของการฝึกฝนของปิมคือ ค่อยๆดูกราฟค่ะ วันหนึ่งต้องให้เวลากับเขา ห้านาที สิบนาที หาเวลามานั่งดู ตีแนว นั่งดู ตีแนว นั่งดู แล้วสุดท้ายเราจะเริ่มตีแนวคมขึ้น คมขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงมากนะคะ อยากบอกว่าตอนนี้พิมรอเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีแล้ว พิมนั่งรอออเดอร์ที่สองเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเข้าออเดอร์ไม่ได้นี่ก็คงจะจบงานที่ออเดอร์เดียวนะคะสำหรับวันนี้นะ กราฟค่อนข้างยากนะคะ ราคายังไม่ได้ถึงแนวรับเราเลยก็วิ่งหนีแล้วนะคะ วิ่งออกไปแล้ว ออกจากแนวกลับตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที น่าจะครบชั่วโมงแล้วนะคะ น่าจะครบชั่วโมงแล้วที่รออยู่ตอนนี้นะคะ ห้าสิบกว่านาทีแล้วยังเข้าออเดอร์ไม่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นการรอคอยของปิมไหมคะ ถ้าแนวไหนที่ไม่ใช่ปิมก็จะไม่เข้าเลยนะคะ แนวไหนที่ไม่ใช่ราคาไม่ดีปิมก็จะไม่เข้านะ ปิมปล่อยผ่านนะคะ ปิมจะเข้าก็ต่อเมื่อเราปิมมั่นใจค่อนข้างจะมั่นใจที่แนวนั้นนะคะ แนวที่เราตีนะคะ คงต้องจบงานเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะ พิมรอเป็นสอง หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ในออเดอร์ที่สองนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรากดไม้เดียวพอนะคะ กดไม้เดียวพอแค่นี้ก็ได้กำไรละ จบบวกก็ดีแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ